เป็นคนไม่ดีผิดที่ใจไใม่จำว่ามันไม่ควรรักใครเจ็บที่ใครใครเขาก็มมง เฉันยอมสองใจเพราะรักเธอแ,แม่จักแม่จ้ะแม่ไม่ต้องร้องแม่มาอยู่กับท่านที่จักแม่วันของถึงคนรักเก่าเข้าจักไม่เอาแม่แต่ไอ้ช้างคนนี้นี่แหละที่เอาแน่แม่อยากจะกินมังคุดหรือละมุดพุทธาไม่ว่าอะไรฉันก็จะไปห้ามาเรื่องปากเรื่องท้องบอกเลยไม่มีโอแต่แม่มาอยู่กับท่านสิ่เงินทองไม่มีหมดทุกคนจะหลานตัก็บ,บ้านจะรวยและใส่ทองเส้นด้วยดูด้วยนี่เจนใหญ่ละบ้านช่องพีดิ้ง กี่ไรกี่วาระฉันก็ยกให้ได้ซึ่งทอดทองมันจะเท่าไหร่ก็ยอมถ้าเพื่อแม่วันทองจะปลูกพ่อเรือนใหญ่มาอยู่กับฉันเถอะจนะจ๊ะแม่จ้าไอช้างพ่อสัญญาว่าจะไม่มีเมียใหม่ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจแต่ใจฉันไม่เคยมีเขาไอคนรักเก่าเขาก็ไม่แคร์คนที่อยากดูแลแม่ก็ไม่เอาอยู่ยังไงวะ กับฉันที่อยู่ครั้งๆทำไมไม่วักทองถึงไม่มองฉันบ้างอย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม่วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างขพร้อมจะยอมทำดีเท่าไรถึงหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของเราเหตุอันใดเราเ,าเอ่ยเขาอยู่ เจอแต่กลับได้เจ้าไปครอบเห็นเขากอดเขาหอมละปวดหัวใจนักแม่จะรู้บ้างไหมว่าฉันคนนี้ไม่เจ็บแทบตายจักถ้าท่านได้เพียงแค่มองฉันคงไม่ยอมไม่ยอมหรอกต่อให้คนทั้งโลกกะว่าเจ้าสองใจแต่ฉันจะไม่มีวันยอมให้แม่วันทองนั้นไปเป็นของใคร ผิดอะไรกันละแม่ทั้งที่รักมาแต่แรกคิดที่รูปฉันรูปแปลกผิดที่ร่างฉันรู้แย่หรือพิธที่เขาเข้ามายังฉันกันแน่แทงก็เข้าไปจนกงแพ้ทั้งที่รักแม่แท้ๆคนที่อยากจะดูแลคนไม่เคยแค่เหตุใดใจของแม่เอาแต่คิดจะกลับไปรักเขา ขารู้บ้างไหมแม้ต้องคนเข้ามีเมียตั้งกี่คนแม้ต้องร้องอีกกี่หนเขาไม่เคยคิดจะต้นแล้วเหตุใดแม้ถึงฝนคนที่รักคนยิ้วักทิ้แต่แม่เฮ็ดฉันให้กันละแม่แม่จริงทําฉันได้หลกแม่ทาฉันเกลียดทำฉันปวดเราเราทมรูว่าแม่ลืมไปแล้วว่าไอ้ช้ามัาก็คนหรือเป็นผลจากการกระทําที่มันเรียกว่าเวรและกรรมแม่ว่าคนเขาจะประนามแล้วดาว่าฉันมันโคตรระยำแต่ถึงชั่วฉันก็จะทําเพราะว่ารักคาเดียวเท่านั้นเพราแค่เพียงได้แม่กลับมามาอยู่กับฉันเถิดนะา แม่จ๋าแม่จ๋า